สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนที่เคารพทั้งหลาย ด้วยวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งรัฐบาลตระหนักเสมอถึงมหันตภัยของยาเสพติดที่มีต่อลูกหลาน จึงได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ โดยนำยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดมาเป็นยุทธศาสตร์หลักในการดำเนินงาน ภายใต้การอำนวยการของศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาปรากฏผลในทางปฏิบัติเป็นที่น่าพอใจยิ่ง ทั้งการจับกุม ปราบปราม การนำผู้เสพและผู้ติดยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษา รวมทั้งการยึดทรัพย์และยึดของกลางยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก ความสำเร็จดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนที่ได้เห็นถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด พร้อมทั้งร่วมเป็นพลังแผ่นดินและเข้ามาร่วมมือกับรัฐบาลในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเต็มกำลังค่ะสำหรับปีนี้ ดิฉันขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนทุกท่านว่า รัฐบาล จะยืนหยัดเดินหน้าป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดต่อไปอย่างเข้มข้น โดยจะเน้นการดำเนินงานไปยังหมู่บ้านและชุมชน ซึ่งจะทำให้ประชาชนในหมู่บ้านและชุมชน สามารถสร้างความเข้มแข็งและแก้ไขปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเองอย่างยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้จากการที่ประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 รัฐบาลจึงได้ยกระดับปัญหายาเสพติดจากวาระแห่งชาติให้เป็นวาระแห่งภูมิภาค โดยผลักดันแนวทางการดำเนินโครงการพัฒนาทางเลือกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน อีกทั้งยังสร้างความร่วมมือกับหลายประเทศในด้านการข่าว การปราบปราม และการบำบัดรักษา ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศต่างๆทั่วโลกที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปอย่างถาวรค่ะ ในนามของรัฐบาล ดิฉันขอขอบคุณและให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ช่วยกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยความเหน็ดเหนื่อย เสียสละและอุทิศตน และขอยืนยันกับทุกท่านว่า รัฐบาลพร้อมที่จะเดินหน้าทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเต็มที่ เพื่อให้สังคมปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจ และได้ลูกหลานกลับคืนมา ให้ได้อย่างแท้จริงต่อไปค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ